ปัญหาภัยพิบัติมักจะมาพร้อมกับความเสียหายนะครับโดยเฉพาะขณะนี้ที่เกิดสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคเหนือและภาคกลางส่งผลกระทบต่อพืชผลทางการเกษตรครับซึ่งที่ตลาดกลางค้าส่งผักสดในจังหวัดราชบุรีราคาผักบางชนิดก็เริ่มขยับราคาขึ้นตามปริมาณความเสียหายของผักในประเทศนะครับซึ่งแม่ค้าบางส่วนก็มีการนำเข้าสินค้าผักสดจากจีนนะครับเพื่อทดแทนความต้องการผักที่เสียหายไปจากในประเทศครับ ทีมข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจราคาผักสดในตลาดกลางค้าส่งผักสดขนาดใหญ่ในจังหวัดราชบุรีนะครับพบว่าผักบางชนิดมีการปรับขึ้นราคาครับโดยเฉพาะต้นหอมจากเดิมที่ราคาขายส่งหกสิบบาทปัจจุบันขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาทขึ้นลงตามปริมาณผักที่นำเข้ามาในตลาดจะมีมากหรือน้อยนะครับผู้ประกอบการร้านผักสดเปิดเผยนะครับว่าสถานการณ์น้ำท่วมทางภาคเหนือและภาคกลางขณะนี้ส่งผลทำให้พืชผลทางการเกษตร บางชนิดนะครับเริ่มขยับราคาขึ้นโดยเฉพาะพืชระยะสั้นเช่นผักชีต้นหอมและคะน้า ปัจจุบันนะครับต้องนำเข้าจากประเทศจีนเพื่อให้มีสินค้าเข้ามาจำหน่ายทดแทนผักในประเทศที่ขาดหายไปครับ
แพแพงค่ะคะน้าแพงผักชีล้อมอ่าต้องโอแพง อ่าผักชีไทยแพงต้องนำเข้าจากจีน ต้องเอาจีนเข้าเพราะเขาแพ็คกล่องมา เพราะบ้านเรามันเน่าหมดเสียหมดต้องซื้อจีนส่งตอนนี้ ไม่ไม่ไม่ซื้อจีนเราก็ไม่มีของ ใช่ใช่ใช่ค่ะปลูกไม่ได้ปลูกยากมาก
ด้านผู้จัดการอาคารค้าส่งผักในจัง ตลาดศรีเมืองนะครับในจังหวัดราชบุรีระบุนะครับว่า ตลาดผักแห่งนี้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมภาคเหนือไม่มากนักครับเพราะส่วนใหญ่เป็นการนำเข้าผักจากภาคตะวันตกครับขณะเดียวกันกลับมียอดคำสั่งซื้อจากตลาดผักทางภาคเหนือมากขึ้นเนื่องจากขาดแคลนเป็นผลมาจากน้ำท่วมครับ
ตลาดล้านเมือง เป็นเชื่อมโยงกับตลาดศรีเมืองเป็นตลาดกลางเหมือนกันนะครับออเดอร์ ส่วนหนึ่งไปจากตลาดศรีเมืองจากออเดอร์น้อยๆตอนช่วงที่ภาวะปกติแต่ณปัจจุบันนี้มาก สองสาม เท่าตัวเลยนะครับเพื่อที่จะ ผลผลิตทางภาคเหนือเสียหายเยอะก็เอาผลผลิตจากภาคกลางตลาดศรีเมืองไปสู่ภาคเหนือครับ
ขณะที่นายฉันทานนท์ วรรณเขจรเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรในฐานะโฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุนะครับว่ากระทรวงเกษตรติดตามสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิดซึ่งหลังจากน้ำลดก็จะประเมินพื้นที่อีกครั้งนะครับว่ามีพืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหายชนิดใดบ้างนะครับเพื่อที่จะหามาตรการเยียวยาต่อไปครับ
เดี๋ยวจริงๆต้องไปดูในพื้นที่ว่าอะไรเสียหายบ้างโดยปกติพืชที่เสียหายจะเป็นพืชล้มลุกส่วนใหญ่ นะครับพืชล้มลุกเช่นพวกข้าวพวกพืชผักอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ได้รับผลกระทบไอ้พืชผักก็อาจจะแพงอาจจะโดนน้ำท่วมไอ้พวกข้าวเคอเนี่ยใช่ไหมครับผลผลิตก็อาจจะเสียหายตอนนี้เนี่ยการประเมินตัวเลขความเสียหายจริงๆเนี่ยต้องประเมินอีกทีหนึ่งเพราะพืชบางพืชก็อาจจะไม่ได้เสียหายมากเพราะว่าน้ำมาแล้วผ่านไปภายในพืชบางพืชมันอาทิตย์เดียวเนี่ยน้ำมันไหลผ่านมันก็จะฟื้นตัวได้อย่างเงี้ย
ศูนย์ติดตามและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับรายงานสถานการณ์ภัยพิบัติด้านการเกษตรข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพบว่าสถานการณ์ฝนที่ทำให้เกิดน้ำท่วมและน้ำป่าไหลหลากส่งผลให้พืชผลทางการเกษตรได้รับผลกระทบ สามสิบสอง จังหวัดครับมีเกษตรกรได้รับผลกระทบ หนึ่งแสนสามร้อยแปด รายครับครอบคลุมพื้นที่ หกแสนสองหมื่นเจ็ดพันสามสิบสาม ไร่แบ่งเป็นนาข้าว ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ไร่พืชไร่และพืชผักครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน สี่ร้อยสิบหก ไร่ครับ ผล ผลไม้แล้วก็ไม้ยืนต้นแล้วก็ประเภทอื่นๆนะครับสองร้อยหกสิบ ไร่ทางนี้ครับยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากสถานการณ์น้ำในบางจังหวัดยังไม่กลับเข้าสู่ภาวะปกติครับ คุณพรวดีคุณจิรชตาครับสถานการณ์น้ำท่วมที่ยังกระทบต่อพื้นที่ภาคกลางขณะนี้นะครับซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ย้ำนะครับว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดหากสถานการณ์น้ำคลี่คลายแล้วก็จะเตรียมที่จะหาแผนที่จะเข้าไปเยียวยาแล้วก็รับแล้วก็ไอ เยียวยาผลผู้ที่รับผลกระทบต่อไปครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ